เฮ้ยเจมส์
โย่ว่าไง
เราอยู่กันที่แบบไหนเนี่ย
อเดตีทีการเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่น
วันนี้เราไม่ได้อยู่ในแบบ Toilet Tower Defense นะครับอยู่ใน a dusty Trip นะหรือว่าการเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นเพราะว่าอะไรเจมส์รู้ไหมเดี๋ยว
เนี่ยมันอยู่ในทะเลทราย
กูเข้าไปมันคือรอบๆที่ทะเลทรายนะครับ
What the hell?
Dusty Trip เราจะต้องเล่นยังไงวะ เข้าตรงนี้แล้วกันเจมส์เข้ามา
เอ้าทำไมเข้าไม่ได้
รอเวลา
Let's go เฮ้ย
เฮ้ยเจมส์เฮ้ยรูป
มาแล้วว่ะ
ไมค์ครับเหมือนหมอแจ็คเลยเนี่ยเราต้องทำอะไรวะเจมส์เกมนี้มีปืนแม่งให้ใช้ Robux ซื้อ
99 Robux
โอ้โหปืน99 Robux เจมส์เอามาทำเพื่ออะไรวะรอขายเด็กกันเนี่ยแบบนี้ไม่ดี
อยากให้เราซื้อไงเฮ้ยมันซูมมันซูมกด E ซูมอะไรอ่ะ
อี โอ้ยมึงอยาก เปิดประตูไป
<laughs> กูอยู่ อ่ะ
โอเคกูเปิดแล้ว
อ่า
เปิดตรงนี้ เราต้องซ่อมรถไว้เจมส์แบบอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ฝากระโปรง
เปิดประตูออก คือแบบนี้นะครับทุกคนน่าจะรู้นะคือไม่ต้องอธิบายเยอะก็คือมันต้องประกอบรถแล้วก็ขับไปให้ไกลที่สุดไว้เจมส์ขวามือเนี่ยมันจะมี quest ให้เราทำเว้ยทำอันไหนก่อนก็ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอย่างแรกผมก็จะใส่ยางก่อนนะ
เนี่ย เราจะต้องขี่ไปสำรวจใช่ไหมเนี่ย
ใช่ประกอบยางไงประกอบยางโอ้ต้องเติมซื้อลัมโบแล้วกูว่า
โอ้โหเป็นพัน Robux
เฮ้ย
อ่ะทำไมใส่ไม่ได้วะ
กดนี่กดใส่ดีกดข้างๆดิประกอบไปประกอบไปแต่กูจะประกอบเครื่องยนต์ตั้งใจทำงานหน่อย
ไม่เห็นกูถือล้อปะ เห็นกูถือล้อปะ
ไม่เห็นนะ
อ๋อแสดงว่าไม่ได้ถือล้อก็ว่าอยู่
เฮ้ยมีไฟหน้ารถด้วยว่ะ
นี่
ไฟหน้ารถ
อ๋อนี่ไงมันบอกว่าเราใส่อะไรไปแล้วบ้าง
เอาบะ ใส่อะไรวะอ๋อใช่มุมขวาไงมึงขาดใส่ยางอันนึงดิกูใส่นี่ก่อน
นี่ไง นี่ไงกำลังใส่ปั๊บเอ้าทำไมมันจมวะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยนี่งัดขึ้นมาเฮ้ยไฟ
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้มันใส่ไงอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
มึงเอามาใส่แล้วเหรอ
ไม่ยังไม่ใส่เลย
เฮ้ยเหี้ยมันกดแล้วมันหลุดหมดเลยนะเว้ยเจมส์
<laughs> พังง่ายเกินเอามันออกไงไปเอาอันอื่นมาใส่ก่อน
นี่ไง
อ๋อมันวิ่งได้กดชิปวิ่ง
มันเสียพลังงานด้วยมันมีฮังกี้นะเจมส์ก็คือหิวแล้วกูต้องทำอะไรต่อวะอ๋อในประตูรถเจมส์
เอ้ยเดี๋ยวขัดสีรถดีกว่า
โอ้ผมไปซ้อมเล่นกันมาตาหนึ่งแล้วนะครับก็เลยพอรู้นิดหน่อยอันนี้คือฝากระโปรงปะกูปิดฝากระโปรงแล้ว
ใส่ ใส่เครื่องยนต์ยัง
มึงขัดรถไปน้อง
เฮ้ยน่าจะน่าเหมือนจะขับได้แล้วว่ะ
เฮ้ยแม่นึงต้องเอากันชนข้างหน้าไงกูอันนี้ไม่รู้วันนี้ใช่หรือเปล่าว่าไม่น่าใช่เลย อันนี้หาไงวะ
แล้วมันคืออะไร
แต่กูเฮ้ยอะไรอยู่ข้างใต้วะเฮ้ยเจมอ่านดิอ่านไม่ออกอ่านดิ
หางมันเหรอ อะไรอะ ไหน
ไฟฉายต้องไปทำอะไรวะ
เอ้ยคืออะไรอ่ะมันมีให้นำทางหา
กิน เฮ้ยมือติดเจมกล้วยเจม
อ๋อ
มึงหิวไหมมึงหิวไหม
เออยังไม่เท่าไหร่
กูไม่ให้หรอกตอนนี้คือรถ
นี่ไงบนหัว
เสร็จแล้วเหรอ
เอาไงใช่เสร็จแล้ว
ไหนไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีอะไรแล้วไหนลองขี่ดิ
เฮ้ยกูขอขับก่อนไปมึงเก็บไฟฉายไปดิเก็บไฟฉาย ประตูเปิดยังไงวะ
กด E ป่ะ
อ๋อ เอาพวงมาลัยกด E เพื่อนั่งหาเจม
กดมันขึ้นไงอ่ะ
กด E กด E นั่ง
อ้าว
<laughs> รถกูต้องขับไงวะกด R กด R สตาร์ทรถขึ้นมากดขับไงวะ
แล้วมันปิดประตูไงอ่ะ
ขับไงวะอ๋อนี่เจมต้องดึงเบรกลงเบรกมือลงอ๋อไปทางไหนวะซ้ายหรือขวาเจม
อ๋อขวาขวา
มันให้ไปขวาทางนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันขี่ไปก่อน
ไม่รู้อะรถโคตรไม่แรงไม่แรงเลยอะเราต้องเอาตัวแรกในทะเลทรายเหรอวะ
<chuckles> เดี๋ยวกูไม่ไว้ใจ แล้วเราจะไปไหนเนี่ย
ไปเว้ยไปเว้ยไม่รู้เหมือนกันเราต้องไปให้ไกลที่สุดเว้ยแบบไม่นะกูไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ดูทางขวาดิปิดยังไม่ปิดประตูเลย
ปิดดิมึงเอาเมาส์เลื่อนนี่อย่ากด F เอาเมาส์จิ้มจิ้มอ่ะ
ถือไฟฉายอยู่เอาไว้ข้างหลังแล้วกัน
ไม่เป็นไร <laughs> รับลมเนี่ยเจมรับลม
<chuckles>
<laughs> เหมือนจะไปได้ไม่ไกลเลยน้ำมันดูตรงไหนอะเจม
เอ้า กูตกรถกูตกรถ
อ๋อไปไหน
กูตกรถกูอยู่ข้างหลัง <chuckles>
เฮ้ยตกรถอีกเฮ้ยเจม มึงรู้ใช่ไหมกูจะทำอะไร
อะไร อย่า ไอ้ เสาไฟฟ้า
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า กิโลแรกเว้ย
เฮ้ยระวังหินระวังหิน
เฮ้ยไม่พังหรอกรถมันจะพังไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมกูรู้สึกว่ามันรถอืดๆวะเจม
ท่อน้ำรั่วเหรอ
ไม่เฮ้ย
แล้วมันโตด้วยว่า มันตีเราได้ดูทรงแล้ว เรามีอาวุธไหมเนี่ยเอาไงดีเฮ้ยฝุ่นมา
เฮ้ยตัวพัง เฮ้ยไม่ใช่มันมีชื่อซอมบี้เราต่อยมันได้ปะเฮ้ยกูไม่มีปืนเจมไอ้ขึ้นรถฝุ่นมาฝุ่นมา
เฮ้ย
กดเปิดประตูกดอีขึ้นรถ ไอ้เจมต้องไปแล้วอ้าวมึงอ่ะไอ้กูไปไม่ได้เจม
มันมีพายุ
ไอ้ มึงขึ้นรถมาก่อน
ไอ้ซอมบี้
มึงล่อมันดิ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันตีกูตีกูเออกูตาย
เฮียกูยังไม่ตายเจม
<laughs>
เฮ้ยแล้วกูขับไปไหนไม่ได้
โอ้ย
น้ำมันหมดเอ้าทำไงอ่ะกูออกมาแล้วกูว่าเราต้องเอาอาวุธมาด้วยว่ะนี่มันมีปั๊มน้ำมันด้วยเจอุ้ยสองตัวโอ
อ๋อเราจะเกิด
้ โอ้
เฮ้ยกูเกิดมาแล้ว
มึงอยู่ไหน
แต่บั๊กนี่อยู่ข้างหลัง
กูอยู่ข้างใน
กูบั๊กอะไรเนี่ยอยู่ข้างในบ้านเหรอ
เอออยู่ในบ้านกับตัวนะกับมันอ่ะตัวเฮ้ยทำไมตัวนี้มันอยู่นิ่งวะ
เฮ้ยมันจะกินกูมันจะกินกู
เฮ้ย กูอยู่ในบ้านกับมันว่ะเจมมึงต้องมาอยู่ในบ้านเว้ยมาหลบฝุ่นมาเอ้ยมาหลบมาหลบฝุ่นกูว่าเราต้องหาถังน้ำมันเจมมันหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันอยู่นี่
อ๋อเจเนี่ยมึงลากสายไปเติมน้ำมันเจมเนี่ยเราต้องเอารถมาเว้ยเติมน้ำมันเติมน้ำมันยังรอดอยู่ทุกคนเราอะแต่รถเราไปไม่ได้แล้วนะต้องดันเหรอเฮ้ย
เฮ้ยไม่มีอาวุธอ่ะ
อ๋อเราต้องไปหารถมาดันเหรอเจม
เดี๋ยวกูลองดูดิมันมีอะไรดันได้ปะ
เดี๋ยวกูเข้าไปในบ้านก่อน
เราดันได้ปะ เหมือนเราดันได้อยู่เปล่าเฮ้ย
มันมีเครื่องยนต์ให้เราเปลี่ยนด้วยเว้ยเจมกูว่าเหมือนรถจะแรงขึ้นว่ะ
กูโดนไล่มันตีกูโดนมันไล่ตีอยู่เนี่ย
เจม มึงรอมึงไล่มาสองคนเดี๋ยวกูทำเองมึงให้มันไล่มึง
โอเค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 
จะตายอย่าตายอย่าตายไม่ตาย ต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ไหมเนี่ยเปลี่ยนเกลือ เอานี้ออกมานะครับทุกคนแล้วเราก็ต้องใส่อันใหม่เข้าไป นี่ผมดูว่าผมดูเลยว่ามันจะแรงกว่าเดิมเพราะเราเป็นนักแต่งรถกันใช่ไหมเจมส์
ใช่ใช่หินเออ
มึงต้องดันรถให้กูแล้วล่ะเจมส์
จุกจุกจุกกูจุกอยู่จะตายช่วยด้วย
เฮ้ยมันหายไปแล้วเว้ย
เอ้ยมันติดมันติดมันติด
เจมส์มึงดันรถไปดันข้างหลังไปดันข้างหลังวิ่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 งชนอ่ะวิ่งไป
มันเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
มันตามกูเว้ยกูว่าเข้าไปหาของในร้านค้าก่อนนะผมว่าเราต้องมีอะไรที่ต้องเกี่ยวไปได้ทุกคนไม่รถเราขยับไม่ได้นะครับมึงเอามันมาขังอันนี้มันก็โดดออกไปอย่างนี้เจมส์โดดไปอย่างนี้เจมส์กระโดดมากระโดดมาอย่างนี้มึงขึ้นถังแล้วมึงกระโดดมา
Yeah, boy. เอามันรู้
สายมันลากไม่ถึงทุกคนถังน้ำมันเ
นาน <laughs>
อ้าจบเลยเหรอ อ๋อนี่มันค่าพลังที่กูดูผิด
ยัง ยังได้เยอะ <laughs>
มานะครับทุกคนเมื่อกี้เราเตรียมตัวไม่พร้อมนะนี่เราต้องแบบเตรียมตัวดีแล้วเจมส์
โอเคโอเค คืออะไรวะครีมแตงกวา
นี่คือจอมยุทธเด้
เจมส์
ฮะ
กูบินเจมส์
มืดแต่ละเว้นนี่โอ
ไหน้
กูอยู่ข้างบนหัวมึงอ่ะ
ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝน
บินได้ไง
เดี๋ยว
วิทยายุทธ
เจมส์อยู่ไหนมึงมาข้างนอกดิมาข้างนอกดิ
ไหนวะ เอ้ย
มันเป็นบั๊กเลย
บินได้ไง <chuckles>
นี่คือจอมยุทธเด้
เดี๋ยว <chuckles>
นี่เราต้องแบบเตรียมตัวดีแล้วเจมส์
โอเคโอเค
นี่หมวกแอดมินนี่หว่าทุกคนร้านผมก็มีรับฟาร์มไหมเนี่ย
<chuckles>
<laughs> ได้ไงเฮ้ยแต่งตัวเหลืองเหมือนพี่มารู้เลยเนี่ยเฮ้ยเจมส์มึงเหรอเนี่ยมึงเป็นคนสร้างแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยจริงๆเจมส์เป็นเด็กแบบนี้นะครับเหมือนพี่มารู้เลยเนี่ย
เฮ้ย นี่เอาไปเลยเอาไปด้วย
แต่หมวกแอดมินร้านเรามีบริการรับฟาร์มอยู่นะครับเจมส์ปะพร้อม
ไป
วิทยุอยู่ไหน
อยู่ข้างใน
มันต้องเอามาแทนนั่งรถไม่ใช่หรอ
นี่อยู่นี่ไอ้กู
มึงลองใส่ดิเจมส์กูใส่ไม่ได้ว่ะเอาไปแทนนั่นมึงเอาไปแทน นั่งรถแทนนี่ดิ
เอ้าเราหายไปไหนอะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไง
อ้าวเอ้ยมือติดเอ้ย
อะไรมันไม่ เอามาให้กูทำไม
มันติด เออมันติดไม่เป็นไร
ป้าทุกคนพร้อมออกเดินทางได้
<chuckles> แล้ว
เราต้องไปให้ไกลกว่า1 กิโลเว้ยเจมส์ไปนะครับเครื่องยนต์จะกากอยู่นะ
เฮ้ยเหมือนมันจะเบากว่าเกมที่แล้วปะ
เบาอ่ะอ๋อไม่กูเช็คของข้างหลังก่อนว่าไม่มันมาครบหรือเปล่ามึงบอกว่ามันเบาอ่ะเกมที่แล้ว
<chuckles>
กูคิดว่าของข้างหลังเบาป้าทุกคนเราต้องดูน้ำมันดีๆนะครับน้ำมันหมดคือตาย
เฮ้ยเหมือนเป็นหอคอยเลยอะใช่ปะ
เอ้ย เหมือนเป็นหอคอยข้างหน้าเลยอะแต่กูว่าแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันแน่เลยอะ
เอ้ยทำไมครั้งก่อนไม่มีอะ อ๋อเฮ้ยหิน
ไม่เป็นไรโอ้ยทำไมโอ้ย เจมส์โจทย์เจ้าปัญหาเรา
พายุมาอีกแล้ว
น้ำมันยังเหลืออยู่เว้ยแต่ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะโอเค
พายุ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 
กูว่าเราต้องลงหลบปะหรือว่ารอพายุหมด
เฮ้ย ซอมบี้
ทำอะไรไม่ได้หรอกนี่ไงพายุมาด้วยเจมส์อยู่ข้างในน่าจะปลอดภัยนะทุกคนเราไม่ต้องดิ้นรนออกไปข้างนอกคือรถแม่งเราไปเบียดกับรถกูจะหามากนะเจมส์
เออ
ไปออกเดินทางสู้ลมไปอย่างนี้แหละเชื่อว่าข้างหน้าต้องมีเว้ยเจมส์เฮ้ยเจมส์ข้างหน้าน้ำมันเหลือนิดเดียวทุกคนดูน้ำมันผมดิเนี่ยท็อปหนูกับท็อปขอเธอน้ำมันน่ะ
ยังไงกระต๊อบ ต้องเข้าไปดูในบ้านก่อน
กูต้องดับรถก่อนดึงเบรกมือ โอ้ยเฮียเปิดประตูอะไรของกูเนี่ย
<chuckles>
ใส่เหมือนเดิมนะครับ
อ้าวของหาย
ฮะ
<laughs> ไอ้
อ้าว หายหมดเลยโอ้โหถังน้ำมันอ่ะควรอยู่กูบอกเลยต้องเก็บไว้รถโอ้ย
เฮ้ยซอมบี้
ข้างในมัน ไม่มีอะไรเลยอ่ะกูจะเอาชีวิตรอดยังไงวะเจ๊ขึ้นรถได้ไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ยต้องผ่านไปยังไงอ่ะเอามานั่งเอานั่งข้างหลังได้เหรอ
นั่งได้
เจมันจะตายกันแล้วเนี่ยผมไม่อยากกลับไปประกอบรถใหม่มันต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยวะเฮีย อย่างน้อยเราก็ไปไกลกว่าตาที่แล้วเว้ย
เออ <chuckles> ใช่
ข้างหน้ามีหอคอยน้ำมันแดงน้ำมันแดงกับหอคอยเจม
ต้องทันต้องทัน
ทุกคนแต่มัน2 กิโลนะข้างหน้า
อ๋อ
รถดับแล้วเพื่อน
<chuckles> เราต้องไปหา
ไหลไป
เออ
ประตูเจมส์แล้วก็ลงมาไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งดันรถไปดันรถไปกับกู
ดันได้อะกดตัวไหนดัน
ไม่อะไรเดินชนไง
อ๋อ อ๋อ มัน ไม่ไปอะ
แผ่นไม้กระดานพิเศษกูไม่มีแล้วอ่ะแม่งกูจะบินไปดูให้อยู่แม่งปลิวไปกับพายุด้วยว่ะเพิ่งลืมคิดเลยน้องขอความช่วยเหลือ น้ำมัน49 Robux
ฮะ
เฮ้ยเจกูกดซื้อไปแล้ว
เฮ้ย ฮะ <laughs>
กูกดซื้อน้ำมันไปแล้ว
มีเสียงเครื่องบินมา
เออนี่ไงเฮ้ยไอ้ดอบเจม
เอ๊ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ของแท้วิทยุของดี
เนื้อเอามาด้วยแล้วมันไม่อันเนี้ย
แต่กูต้องเสีย Robux ไง <laughs> รอมันดับลงพื้นก่อนปะลงดิ เอากล่องมาให้กูทำไมวะ
อ๋อมันพังได้
ทำไงอ่ะ
กด F
กูกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
กระสุนมันเอากระสุนมาทำไมเนี่ย
เอาตอนแรกกูสั่งน้ำมันไปไม่ใช่หรอกูกดผิดแน่ เลย
A A M W M M คืออะไรอ่ะ
ใช่มันคือกระสุนเจม
อ้าว
กูเสีย45 49 Robux เพื่อกระสุนที่อยู่ในกลางทะเลทรายที่ต้องการน้ำมันกูกดอะไรไม่ได้เลยเจมมากดดิกูไม่เข้าใจว่ากูเป็นคนซื้อทำไมกูกดไม่ได้กูกดไม่ได้เจมกูกดเก็บยังไม่ได้เลยกูซื้อแล้วเนี่ยอู้
<chuckles>
อะไรเนี่ย
เอามาทำไมเนี่ยกระสุนเนี่ย
กูถือวิทยุไม่ได้แล้วเจมกูทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
น้ำมัน
ทำไมเขาเล่นกันสนุกวะกูไม่เห็นสนุกเลยเจม
<chuckles>
เฮ้ยทุกคนมันมีน้ำมันมันมีน้ำมันทุกคนข้างในหอคอยมีน้ำมันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่มันตามกู
มันมีของมาข้างในด้วย เฮ้ย กู
กูจะตายไปเติมน้ำมันไปเติมน้ำมัน
อุ้ยมืดมืด
มืดมืดแต่ตรงไปข้างหน้าเว้ยมันตามไม่หยุดเลย
ไอ้เหี้ยมึงจะตาย
กูนี่จะตาย
กูรอ เออกูรอแล้วกูรอแล้ว
กูถือถังน้ำมันไม่ได้เจมกูทำอะไรไม่ได้เลย
เจ๊ฝากหน่อย <chuckles>
เออมึงรอไว้มึงรอไว้กูจะเจมกูเก็บไปทำไม่ได้กูทำไม่ได้เจม
มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้
เออกูรอเถอะกูรอมึงเติมน้ำมันมากูรออยู่รออยู่เติมน้ำมันไว้ นี่โง่นะครับเรารอเลือดฮิวนะคือเลือดมันรีอยู่เว้ยเจมแล้วมึงก็เปิดประตูกันไว้แล้วมึงก็ขับมารับกูนะเดี๋ยวมึงขึ้นรถมึงเอาของใส่รถไว้ไม่เดี๋ยวกูจะวิ่งไปขับเว้ยมึงขึ้นรถรอเลยไปทุกคน
ไปนึง
ขึ้นดิเอาของเก็บก่อนเก็บยังเก็บยัง
เออ ไปไปมามามา
ไปทุกคนมึงจะสอบประตูรถทำไมเรามาแล้วประตูปุ๊บ
ไปไปมันตีกูไม่ได้ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วจื้อเอ้ากูปิดรถ
อ้าว เอ๊ะเหมือนหอคอยตรงนั้นมันจะมีอะไรอยู่อีกนะข้างในอ่ะแวะก่อนไหม
ผีมันตามมาไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอ๊ะอะไรอะ อะไรวะเมื่อกี้กูไม่เข้าใจแล้วเปิดไฟหน้ารถยังไงอะ
นั่นดิ แวะหน่อยไหมเต
อะไรแบนะครับทุกคนมันคืออะไรวะมืดไปหมดเลยตอนเนี้ยเฮ้ยอะไรอะเจมลำโพงกับอะไรกูเก็บอะไรไม่ได้เลยเว้ย
เฮ้ยกูโดน กูโดนตี
เอ้ยกูโดนเหมือนกันเกมขึ้นรถดีกว่าขึ้นรถดีกว่าเราตายทำไมกูกดอะไรไม่ได้วะ
เอ้ยกูปิดประตูไม่ได้
ไอเจมันมาแล้วขึ้นรถแล้วมันเปิดไฟไงวะเออนี่ไง
มานี่
เลยกูเป็นอะไรเนี่ยทำไมมือกูเป็นอย่างนี้
กูจะตายแล้วกูหิวข้าว
เอ้ย มือกูเป็นอย่างเงี้ยนะเจ๊กูไปไม่ได้ มึงเห็นมือกูไหม
เห็น
ออกไป เบรกเจมึงลงไปล่อมันดิเจมลงไปล่อมันลงไปล่อมันอ้าว
เอ้ยมันไม่ออก
กูไปแล้วโอ้ยมันเกาะติดเฮ้ยเฮ้ยเจมขึ้นรถไปขึ้นรถไป ไป
ไปไป
กูไปอยู่
เอออะไรอะเป็นไรอ่ะ
กูไปแล้ว เจมเพื่อนเรารอดแล้วเว้ย
เออ
เอ้า
เอ้ากูหิว
เอ้า
โอ้
เจม กูตาย กูตายแล้ว